เมื่อลูกของคุณแม่นะคะไม่ยอมรับประทานอาหารเราจะมีวิธีดูแลอย่างไรบ้างนะคะ เป็นปัญหาสำหรับคุณแม่หลายๆท่านเลยนะคะ เด็กเนี่ยไม่ชอบจะกินข้าวเลยกินน้อยมาก เด็กบางคนนะคะ น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้น หรือเด็กบางคนเนี่ยน้ำหนักอาจจะลดด้วยซ้ำไปสำหรับวิธีที่จะปรับนะคะ ให้ลูกของเราเนี่ยได้กินข้าวมากขึ้น หรือไม่ให้น้ำหนักลดมากจนเกินไปให้คุณแม่ดูแลแบบนี้ สิ่งแรกเลยนะคะ ก็ต้องปรับเมินลูกก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะลูกเราณตอนนั้นกำลังจะเจ็บป่วยไม่สบายหรือเปล่า แต่ก่อนเคยรับประทานอาหารอย่างดีนะคะ แต่พอมาสองสามวันนี้อ่ะอาจจะรับประทานอาหารน้อยลง เอ๊ะลูกเจ็บคอไหมกำลังจะเจ็บป่วยไม่สบายหรือเปล่า ถ้า รู้สึกว่าลูกไม่สบายเจ็บป่วยไม่สบายต่างๆ ก็พาลูกพบคุณหมอนะคะ จะได้แก้ตรงเหตุนะ เขาอาจจะรับประทานอาหารได้ดีขึ้นเหมือนเดิม ถ้าลูกมีร่างกายที่แข็งแรงดีแล้วค่ะ สิ่งที่สองนะคะ ให้คุณแม่ปรับพฤติกรรมนะคะ ก็คืองดนะคะ ให้อาหารอื่นๆก่อนรับประทานอาหารอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง บางคนนะคะ มื้อเช้าของลูกประมาณแปดโมงอ่ะบางคนนะคะ เจ็ดโมงครึ่งเนี่ยให้ลูกกินนมให้ลูกกินขนมให้ลูกกินน้ำหวานอะไรต่างๆนะคะ เด็กเขาก็อิ่มไม่หิวข้าวไม่กินข้าว ก็ส่งผลทำให้ลูกเนี่ยกินข้าวน้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นก่อนลูกรับประทานอาหารหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คืออย่าให้อาหารใดๆ ก็คือรอรับประทานอาหารหลักหรือว่าอาหารมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อกลางวันนะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือก็ควรที่จะให้เขารับประทานอาหารเนี่ยค่ะเป็นเวลาเป็นที่ได้ชัดเจน เช่นเป็นเวลาก็คือแปดโมงเช้าต้องทานอาหารนะ ก็มานั่งโต๊ะทานอาหารพร้อมกัน อ่า รับประทานอาหารนี่คือเวลาของครอบครัวเวลาของการรับประทานอาหารนะคะ ให้เขารับอาหารตรงเวลาสถานที่คือต้องมานั่งกินข้าวที่นี่ไม่ใช่ไปกินหน้าทีวี ไม่ใช่ไปตามป้อนกันตามสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องฝึกนะคะ นิสัยการกินข้าวเนี่ยค่ะ ให้เป็นเวลานอกจากไม่ให้กินอาหารก่อนอาหารมื้อหลักนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้ว เรื่องของเวลาสถานที่ในการกินอาหารก็ต้องชัดเจนด้วยนะคะ อันที่สามนะคะ ก็คือไม่สนับสนุนนะคะ ให้ลูกกินจุบจิบตลอดเวลา บางคนนะคะ กินมื้อเช้าเวลาก็อ่าระหว่างมื้อหนึ่งชั่วโมงต่อมากับขนม ก่อนจะอ่ามื้อเที่ยงก็อาจจะเป็นน้ำหวานเป็นอะไร ถ้าเขากินจุบจิบตลอดเวลาเนี่ย เขาก็ไม่หิวหรอกค่ะ ข้าวหรือว่าอาหารมื้อหลัก เพราะฉะนั้นช่วงเวลากินก็คือกินนะคะ ช่วงเวลาอาหารว่างก็ให้ชัดเจนไม่หนักไม่แน่นจนเกินไปสำหรับอาหารว่างนะคะ แล้วก็ไม่กินจุกจิกระหว่างมื้อ อ่า ถ้าไม่กินจุกจิกระหว่างมื้อเขาก็จะหิวนะคะ หรือว่ารับประทานอาหารเป็นหลักนะคะ ในช่วงเวลาหลักๆนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือ ไม่เสริมแรงนะคะ ในเชิงลบ เช่นถ้าเขาไม่กินเนี่ยดุด่าว่ากล่าวตีก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ทำนะคะ คุณแม่ห้ามนะคะ ถ้าไม่กินฉันจะอย่างนั้นเธอจะต้องอย่างนี้นะคะ เป็นการดุด่าว่ากล่าวหรือว่าขู่เด็ก อันนี้ไม่ควรจะทำอย่างยิ่งนะคะ ควรที่จะเสริมแรงบวกให้ลูก การเสริมแรงบวกก็คือกล่าวชื่นชมนะคะ เมื่อเขาทำได้ เมื่อเขากินผัก เมื่อเขากินข้าว อ่า ไปครึ่งถ้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีกล่าวเสริมแรงบวก อ่าหรือว่ามีการให้รางวัลบ้างเน้นย้ำนะคะว่าให้รางวัลบ้างเป็นบางครั้งถ้าเขารับประทานได้ดีรับประทานได้หมดอ่านอกจากจะไม่เสริมแรงลบแล้วต้องเสริมแรงบวกให้ลูกด้วยนะคะข้อที่ห้านะคะก็คือจะต้อง ไม่ติดสินบนอันนี้สำคัญนะเสริมเสริมแรงบวกกับการติดสินบนเนี่ยแตกต่างกันนะคะการติดสินบนก็คืออ่าถ้าลูกกินผักนะแม่จะซื้อขนมให้แม่จะให้กินน้ำหวานแม่จะพาไปเที่ยวอย่างนี้ถ้าเราเขาเรียกอะไรติดสินบนให้ลูกนะคะหรือว่าเสริมแรงไม่ดีให้ลูกบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวลูกจะติดเป็นนิสัยนะคะก็คือจะต้องได้กินข้าวถึงจะได้สิ่งนี้จะต้องนั่นนี่นะคะเขาก็จะภาพจำนะว่าเขาจะต้องทำสิ่งนี้เพื่อให้ได้สิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมีได้บ้างเป็นครั้งคราวแต่อย่าติดสินบนหรืออย่าเสริมแรงตรงนี้เป็นประจำนะคะเพราะจะทำให้เขามีพฤติกรรมอย่างนี้ถึงจะทำอย่างนี้ให้เราซึ่งการให้รางวัลหรือติดสินบนทุกครั้งไปเนี่ยก็ไม่ไหวนะคะคุณแม่เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแม่จะต้องประเมินนะคะว่าถ้าลูกเราไม่กินข้าวเนี่ยคือหนึ่งสภาพร่างกายตอนนั้นเป็นยังไงกำลังเจ็บป่วยกำลังไม่สบายไหมนะคะให้หาสาเหตุตรงนี้ก่อนสองก็คือดูปัจจัยนะคะเราให้อาหารเสริมให้อะไรเขาหรือกินจุกจิกระหว่างวันเนี่ยบ่อยจนเกินไปหรือเปล่าก็ควรจะงดตรงนี้ไปนะคะพยายามสังเกตดูให้ดีแต่ถ้าเราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะคะอะไรก็ไม่ได้ให้เสริมไม่ได้กินจุบจิบระหว่างวันร่างกายก็ปกติแข็งแรงดีถ้าเขากินได้น้อยลงก็อาจจะเป็นช่วงของเขาเป็นในช่วงวัยของเขาก็ได้นะถ้าเขาไม่ได้มีเจ็บป่วยไม่ได้มีซีดไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะคะหรือไม่ได้มีอย่างอื่นแทรกซ้อนเกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลเราก็ทำดีที่สุดเท่าที่เขารับได้ค่ะเดี๋ยวพัฒนาการดีขึ้นร่างกายโตขึ้นนะคะเขาก็จะมีการรับประทานอาหารได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ